ยามค่ำคืนนะฮะ ตอนนี้เวลาสักหนึ่งทุ่มโดยประมาณ อ่า วันนี้ก็มาส่งต้นไม้แบบ กรงนี่ครับที่พี่น้องเห็นนี่คือแบบกรง ของไปรษณีย์ไทยนะครับ อ่านี่ครับ นี่ครับไอ้นี้มีผลไม้หลากหลายชนิดนะครับมีเงาะ มังคุดทุเรียน อ่าส้มโอ มะนาว นะครับแล้วก็มีฝรั่งรวมถึงไม้ป่าอีกหลายชนิดนะครับ อันนี้จัดส่งไป อุทัยธานีนะครับจังหวัดอุทัยธานี การส่งแบบนี้จะไม่ค่อยช้ำนะครับ ถัดมาครับกรงนี้ฮะกรงนี้จัดไป ส่งไปที่ จังหวัด เชียงรายนะครับอำเภอแม่จัน นี่ครับมีต้นมะริดด้วยครับผม แล้วก็มีต้นขุนไม้ด้วยฮะนี่ฮะต้นขุนไม้เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ส่งไปอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับนี่ครับ อันนี้มีสองชั้น ครับ ส่วนกรงนี้นะครับ ส่งไปโคราชครับผม อำเภอเมืองโคราชประมาณสักแปดร้อยต้นนะฮะ ก็จะแบ่งใส่เป็นสองชั้นนะครับ การเรียงเรียงแบบ สี่สิบห้าองศาครับพี่น้อง นี่ครับ ผมจัดส่งอย่างนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับต้นไม้ปลอดภัยนะครับ พี่น้องสายเขียวที่มาใช้บริการก็ ค่อนข้างพอใจเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ส่งไปภาคอีสานก็แค่วันเดียวนะครับถึง โคราชพรุ่งนี้ก็ถึงแล้วนะครับผมนี่ครับ ส่วนกรงนี้นะครับไปอำเภอส่องดาว จังหวัด สกลนครนะครับอ่านี่ครับ ข้างบนนี้เป็นไม้ป่านะครับมีผักหวานป่า นะครับข้างบนนี้ครับ การเรียงก็จะตั้งกันแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างเป็นพวกผลไม้ครับ อ่านี่ครับเป็นมะม่วง มีมะม่วงมะนาว อ่าฝรั่งนะครับ ส้มโอมะขามเทศ อ่าหลากหลายนะครับ มะม่วงของเราก็มีอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด สายพันธุ์เลยทีเดียวนี่นะครับพี่น้องของเราก็เอาไปชนิดละ สองถึงสาม ต้นนะครับ นี่ครับพี่น้องที่ทำโคกหนองนานะฮะก็ทั้งก็ต้องปลูกทั้งไม้ป่าแล้วก็ผลไม้นะครับอันนี้คือกรงที่สี่นะครับ ไป อำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนคร ต่อมากรงที่ห้าครับ กรงที่ห้านี้ไปเชียงรายนะฮะอำเภอเวียงเชียงรุ้งครับผม นี่ครับก็มีหลากหลายเช่นกันนะครับ มีสองชั้นนะครับก็จะเห็นไม้สักแล้วก็ผลไม้ข้างในก็จะเป็นพวก มะม่วงเขียวเสวยโชคอนันต์แก้วขมิ้น แล้วก็พวก จำไม่ได้แล้ว <laughs> นะครับ ส่วนข้างบนก็จะเป็นพวกไม้ป่านะฮะก็มียางนามะฮอกกานี ประดูป่านะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่คือด้านหลังของกรงก็จะเป็นแบบนี้ ต้นไม้ไม่บอบช้ำนะครับการส่งแบบนี้ครับผม ถ้าเป็นต่างภูมิภาคก็ประมาณสักสามวันนะครับสามวันถึงนะครับ อ่าอย่างเช่นส่งไปเชียงรายนะฮะอำเภอเวียงเชียงรุ้งนี่ก็ประมาณสักสามวัน ส่วนในภูมิภาคอีสานก็สักหนึ่งวันก็ถึงแล้วนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะฮะนี่ครับ วันนี้จัดส่งทั้งหมดห้ากรงด้วยกันนะครับ นี่ครับ อ่านี่ครับพี่น้องใบเงาะนะฮะ <laughs> ใบเงาะ นะครับ อันนี้ส่งไปจังหวัดอุทัยนะครับสามวันก็ถึงครับอุทัยธานีนะฮะ นี่ครับ อ่าช่วงโควิดเราก็จะส่งต้นไม้ประมาณนี้นะครับงดการเดินทางนะครับพี่น้อง แต่ว่า งด งดการเดินทางแต่ไม่งดส่งต้นไม้นะฮะ <laughs> ต้นไม้ยังส่งเหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่า เราไม่เสี่ยงในการเดินทางเพราะว่า โควิดนะฮะช่วงนี้โควิดก็ส่งแบบนี้ไป ซึ่งก็ปลอดภัยเหมือนเดิมนะฮะปลอดภัยเช่นเดิมนะครับพี่น้อง ในภาคอีสานนะครับถ้าพี่น้องสนใจอยากจะส่งแบบนี้นะครับ ก็ สามร้อยห้าสิบต้นขึ้นไปนะครับต้นละสิบบาทเหมือนเดิมครับผม รวมค่าส่งต้นละสิบบาทเหมือนเดิม นะครับ ส่วนพี่น้องที่อยู่ต่างภูมิภาคนะครับ ต่างภูมิภาคของอีสานก็ ห้าร้อยต้นขึ้นไปนะครับ สั่งห้าร้อยต้นขึ้นไปนะฮะเราถึงจะจัดส่งแบบกรงนี้ให้ ก็ต้นละสิบบาทเหมือนเดิมนะครับ ต้นละสิบบาทเหมือนเดิมเช่นเดิมนะครับราคาเหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือจำนวนนะครับ อ่าก็เอามา เล่าสู่พี่น้องฟังนะครับวันนี้เราจัดส่งต้นไม้แบบกรงนะฮะเขาเรียกว่าโล โลพาเลตหรือโลจิสติกนะฮะ โลจิสติกของไปรษณีย์ไทยของเรานะครับ ภายใน ภาคอีสานหนึ่งวันถึง ส่วนภาคอื่นๆก็ สองถึงสาม วันนะครับโดยประมาณนะครับ สำหรับพี่น้องที่สนอกสนใจนะครับอยากปลูกต้นไม้จำนวนมากนะฮะที่สวนเขียวหมื่นปีของเราก็มีบริการให้กับพี่น้อง นะครับภาคอีสานนะฮะ สามร้อยห้าสิบต้นขึ้นไปเราก็ส่งนะครับส่งแล้วนะฮะ ต้นละสิบบาทเหมือนเดิม ส่วนต่างภูมิภาคก็ห้าร้อยต้นนะครับ และที่สำคัญนะครับพี่น้อง อ่าพี่น้องโอนเงินมานะครับเสร็จแล้วก็นั่งรอรับที่บ้านได้เลย นะครับจะมีรถของบริษัทนะครับไปส่งถึงบ้านเลยครับพี่น้อง นะครับ ทุกวันนี้มันง่ายมากนะครับ เทคโนโลยีทันสมัยนะครับผมง่ายมากครับแค่พี่น้องนั่งรออยู่ที่บ้านต้นไม้ก็เดินทางไปถึงนะครับไม่ต้องเสียเวล่ำเวลา อ่านะครับในการเดินทาง ไม่ต้องเสี่ยงในท้องถนนเสี่ยงกับโควิดด้วย <laughs> นี่ครับ ดีไหมครับพี่น้องอย่างนี้ครับ อ่านี่ครับ อ่าทักทายพี่น้องที่เข้ามา รับชมนะครับผมวันนี้มาเล่าสู่พี่น้องฟังว่าการส่งต้นไม้ มีวิธีแบบนี้ด้วยนะครับ อ่ามีวิธีแบบนี้ด้วยถ้าพี่น้องต้องการเยอะๆนะครับ นี่ครับ ผลไม้เราก็มีหลากหลายนะฮะ พี่น้องที่อยากจะเพราะว่าพี่น้องของเราสายเขียวปลูกทั้งไม้ป่าแล้วก็ไม้ผลนะครับ อ่าเอามาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับผมเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆเผื่อพี่น้องที่กำลังมองหาพันไม้ ทั้งเป็นพวกไม้ป่าแล้วก็ผลไม้ต่างๆนะครับ จะสามารถหาที่ที่ไหนได้นอนะฮะอ่านี่เลยครับผมอีกช่องทางหนึ่ง ให้พี่น้องได้เลือกสรร นะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลให้กับพี่น้องก็แล้วกันนะครับ อ่าสวัสดีครับพี่สมชายอ่าพี่สมชายรับชมอยู่นะฮะ ถ้าพี่น้องอ่ามี ข้อสงสัยนะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับ มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง
สวัสดีครับ
ก็โทรมาที่เบอร์ของผม
สวัสดี ตอนเย็นนะครับชาวพี่น้องสุด
ที่เบอร์ศูนย์ แปดแปด ห้า เก้า สี่ ห้า หก สอง หก นะครับ
วันนี้ไม่ได้เรียกประชุมครับแต่ว่า
โอเคครับพี่น้องเสียงค่อนข้างรบกวน
จะเป็น
อ่านะครับขอบพระคุณ
วันนี้จะเป็นดีเจนะครับจะมาเล่า
ที่มาติดตามรับชมนะครับ
เกี่ยวกับ
ขอบคุณครับ
มาตร